สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ตีเฮงนะครับ ในช่อง channel ของตีเฮงรถครอบครัวนะครับผม วันนี้นะครับมี Toyota Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ ขับสองนะลูกค้า สองจุดสี่ วี นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไป สองถึงสาม แสนเลยนะครับ ใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ผมรีบมาถ่ายให้ เอฟ ซี ของตีได้ชมกันก่อนเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวตีพาไปชมรายละเอียดรอบคันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ตีฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่องทางของตีด้วยนะลูกค้า เพื่อที่เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์นะครับ ให้มาเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daytime running อยู่ในโคมเดียวกันนะให้มาเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด สวยๆเลยนะครับ คิ้วแบบนี้เป็นโครเมียมนะครับ ใช้งานได้จริงเป็นรถของหน่วยงานปลดละวางนะลูกค้า กระจังหน้าสามชั้นแบบนี้นะครับผมพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยให้ลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใครมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผม ป้ายทะเบียน แปดกไก่ชช้าง แปดศูนย์เก้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมานะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับ ช่วงรอยต่อเนียนกริบมาลูกค้าไม่มีห่างรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรงนี้ก็ตีรับประกันให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับสองสีปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมอ่ายางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางปีใหม่เลยนะครับโช้คเดิมนะครับจากโรงงานนะครับกระดูกโครงสร้างคานโช้คคานเดิมหมดนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจุดแต้มมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับให้ดูได้เลยนะครับ ใครมองหารถโปรเจกต์ที่นั่งไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้เนี่ยผมบอกว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับรถสวยมาก กระจกด้านด้านข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวให้ในตัวอีกเลยนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะลูกค้าพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นไงคิ้วนะครับเดิมแท้จากโตโยต้าให้มาเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับภายในนะครับคุมโทนมาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะลูกค้าตัดด้วยด้ายขาวนะครับค่อนข้างหรูดูแพงมากๆเลยนะครับ พวงมาลัยนะพี่เป็นแบบ multifunction นะครับผมระบบ Cruise Control มีมาให้นะครับระบบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคุมแบบว่าเอาไว้ปรับพวก media นะครับรับสายโทรศัพท์มีให้เรียบร้อยนะครับผม push start มีมาให้นะครับ น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ ดูนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ชุดคอนโซลนะครับชุดตรงเกียร์เนี่ยครับดูเป็นลูกไม้ลายฉลุนะครับสวยๆเลยนะครับ มีมาให้หมดเรียบร้อยนะครับชุดจงจอนะครับรถบอกเลยว่า Fortuner เรารู้กันอยู่แล้วนะครับหรูๆเลยคันนี้ ชุดคอนโซลหน้าค่อนข้างสะอาดนะครับสะอาดสะอ้านนะครับสวยๆแบบนี้นะครับใครมองหา รถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างกริบมากๆหัวน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับดูได้เลยเกียร์ออโต้นะลูกค้า เดี๋ยวติให้ดูราคาเสนอขายเลย เป็นไงครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี สอง ดับเบิลยู ดี นะลูกค้า เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ไหนดูซิ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เท่าไหร่ลูกค้าเดี๋ยวดู โอเค เลขไมล์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ ชุดตรงชุดไฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีตรงไหนใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังห้องผู้โดยสารนะครับ ลูกค้าค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกันนะครับเบาะพะเบาะ เบาะพับเก็บได้ปกตินะครับผมนี่แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับรถครอบครัวไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับตีมีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องกังวลนะครับผมอนุมัติแล้วไม่ผ่าน ไออนุมัติแล้วไม่แบบว่า ไม่มี รถมารับอะไรเงี้ยตีมีบริการรถสไลด์นะพี่ส่งฟรีให้พี่ฟรีอีกด้วยนะครับ เอาละครับนี่ครับด้านหลังนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับใครมองหาไว้ใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่ารายละเอียดค่อนข้างสวยงาม นี่เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนเปิบ สวยๆครับบอกเลยว่ารถคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันนะครับดูรายละเอียดชุดเม็ดอาร์คนะครับหัวน็อตหน้าน็อตหลังฝากระโปรงฝาหลังไม่มีการขยับขยื่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ อยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือโทรติดต่อเบอร์ตีที่ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่ตีพิจนนะครับผม ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเช่นเดิมดูนะครับตรวจเช็คได้เลยทุกอย่าง รถของทางเรานะครับลูกค้าสามารถเช็คที่มาที่ไปได้เลยนะครับผมจะบอกหมดว่ารถมาจากไหนนะครับผม ดี สะอาดสะอาดนะครับผมรถเพิ่งเข้าลูกค้าดูเอาแล้วกันครับว่าเพิ่งเข้าแล้วขับมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมมันก่อนเลยนะครับแล้วรถเนี่ยแทบยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ล้างเลยลูกค้าย้ำว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะครับมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไปรับรถกลับมาเราก็รีบถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมมันก่อนเลย นี่เป็นไงครับ สภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้หาที่นี่มีแน่นอนนะครับผมถ้าตัดเรื่องเลขไมล์ออกไปหมายถึงว่ารถเอาเป็นว่าถ้าเรามองรถไม่เคยวิ่งมาผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่น้อยหน้าป้ายแดงเหมือนลูกค้าได้ป้ายแดงเลยเอาง่ายๆผมรับประกันตรงนั้นให้แน่นอนนะครับเอาละครับสรุปรายละเอียดคร่าวๆอีกทีนึงนะครับ Toyota Fortuner นะครับรถปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ วี สอง ดับเบิลยู ดี ขับสองนะครับลูกค้า ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีดันฟรีดาวน์ให้เลยนะครับ หรือถ้าอยากมีเงินดาวน์เท่าไหร่โทรแจ้งตีได้เลยอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับแต่เบื้องต้นคือฟรีดาวน์ได้ทุกสายงานทุกอาชีพนะครับผมขอแค่รายได้ของลูกค้าเกินค่างวดสองเท่าของค่างวดนะครับผมจัดให้ได้แน่นอนนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องทางของเราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับใครชอบรีบโทรเข้ามานะครับผมถ่ายคลิปนี้ตีพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ตีด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ